สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มาพ้อก้อยแล้วจ้าได้เวลาพาเข้าครัวแล้วจ้ามื้อนี้ก้อยจะเฮ็ดเป็นเมนูขนมนะจ้าจะเฮ็ดเป็นไอ้เค้กโรลจ้าเค้กโรล เฮามาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยจ้าว่าก้อยใส่อิหยังแหน่เนาะอันแรกก็เป็นไข่จ้าไข่ แป้งเค้กน้ำตาลแบ่งออกเป็นสองส่วนนะจ้าส่วนหนึ่งไว้ตีใส่ไข่ขาวเนาะ ก็มีน้ำมันจ้าแล้วก็นมสด นมสดหรือนมจืดเนาะนี่ก็เป็นผงฟูจ้านี่กลิ่นวานิลาเนาะจ้า จ้าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเป็นผงโกโก้เนาะจ้าเพราะว่าก็จะเฮ็ดเป็นสองสีเนาะ แล้วก็อันนี้กลิ่นวานิลาจ้าจ้าวัตถุดิบก้อยก็มีส่ำนี้เดี๋ยวก้อยลงอัตราส่วนไว้ให้ในใต้คลิปนะจ้าเดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดไปนำกันจ้า จ้าแล้วต่อไปเราก็มาแยกไข่ขาวไข่แดงออกจากกันเนาะจ้า จ้ะแยกแล้วเราก็จะมาผสมในส่วนของ ตัวไข่แดงก่อนนะจ้า ก็ ตี ตามด้วยน้ำตาลทรายส่วนหนึ่งเนาะ จ้าในขณะที่เราเฮ็ดในส่วนของตัวเค้กเนาะเราก็วอร์มเตาไว้เลยจ้าไฟ170องศานะจ้า ก็จะมาใส่ ส่วนผสมของแป้งจ้ากับผงฟูเนาะ จ้ะ เราจะใส่ในส่วน ของน้ำมันลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยนมจ้า ต่อไปเราก็จะใส่แป้งลงไปทีละหน่อยๆนะจ้ะแล้วก็ ตัวผงโกโก้กับวานิลาก็ยังบ่ใส่นะจ๊ะเพราะว่าก้อยจะรอไอ้เฮ็ดตัวแป้งขนมของเรานี่เสร็จก่อนเพราะว่าจะแยกออกจะเฮ็ดเป็นสองสีนะจ๊ะ ขนมของเราก็ได้แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเฮ็ดในส่วนของไข่ขาวกันจ้า จ้ะเราก็จะตีในส่วนของไข่ขาวเนาะ ตีให้ขึ้น ฟองจักหน่อยนะจ้าแล้วเราก็จะมาใส่ในส่วนของน้ำตาลค่อยๆใส่แล้วตีเรื่อยๆนะจ้า จ้าก็จะค่อยๆใส่น้ำตาลแล้วตีไปเรื่อยๆจนได้ตัวไข่ขาวของเรานี่เป็นในตั้งยอดอ่อนๆนะจ้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนตีเสร็จแล้วเนาะ จ้าตัว ไข่ขาวหรือเมอแรงของเราที่ตีไว้ก็ตั้งอ่อนยอดๆแบบนี้ก็เป็นการใส่ได้แล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเราก็จะเอาลงไปผสมในส่วนของไอ้ ตัวแป้งกันจ้า จ้าเราก็จะแป้งตัวไข่ขาวของเราใส่ลงไปในแป้ง แป้งใส่ประมาณ3รอบนะจ้าค่อยๆคน ตัวตะล่อมตะล่อมนะจ้าเพราะว่าคนแห้งเดี๋ยวตัวไข่ขาวมันจะยุบเดี๋ยวมันจะเฮ็ดให้เค้กของเราบ่ฟูนะจ้า
Undskyld, hvis jeg forstyrrer, men
For to eller for tre eller 50 kroner for to.
จ้ะ ค่อยๆคนตะล่อมตะล่อมไปแบบนี้เนาะ รอบแรกเข้ากันดีแล้วเราก็เอาใส่อีกลงไปอีกจ้ะ
Skal Danmark spille?
จ้ะเราก็จะเฮ็ดแบบนี้ไปจนไอ้ไข่ขาวที่เราตีไว้มันหมดนะจ้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนเนื้อขนมของเราได้ที่แล้วเนาะ จ้าเดี๋ยวเราก็จะแบ่งไอ้แป้งของเราออกเป็นสองส่วนนะจ้า จะแบ่งใส่ถ้วยน้อยนี่เนาะ แป้ง ประมาณเท่าๆกันนะจ้าก้อยบ่ได้ตวงเนาะกะเอา จ้าเราก็แบ่งได้สองถ้วยแล้วเนาะถ้วยหนึ่งก็จะใส่เป็นกลิ่นวานิลลานะจ้า คนค่อยๆคนจ้ะ อีกถ้วยหนึ่งเราก็จะใส่ผงโกโก้ลงไปนะจ้า จ้าทุกคนเราก็ได้แป้งทั้งสองอันแล้วเนาะเดี๋ยวจะเอาใส่ในถุงบีบกันจ้า จ้าก็เทใส่ถุงบีบเนาะ จ้าก็เอาออก พักไว้นะจ้าจะเอาใส่สีขาวเนาะ จ้าเราก็เอาถาดของเรากุด้วยกระดาษไขนะจ้า
Jakob, hvis jeg må smage min, så må du også smage min. Jeg lyver altså ikke.
จ้าแล้วเราก็จะบีบตัว แป้งของเราลงไปเลยนะจ้า
No, det er ham her kat.
ประมาณนี้เนาะ จะบีบไปสลับกันนะจ้ะสลับกันให้มันเป็นตารางเนาะ
ความสูงของตัวขนมจะเอียให้มันสูงหลายจ้ะเอากายมันสูงๆซ้ำกันจ้ะเราจังบ่ได้เกลี่ยแป้งยากเนาะ เอ้าตัวนี้เฮ็ดผิดแล้วจ้ะเฮ็ดผิดแล้ว
จ้าทุกคนบ่งามปานใด <laughs> บ่เป็นหยังจ้ะเดี๋ยวเราก็ จะเอาเข้าอบเนาะจ้าไปอบ ไฟ170องศาอบ15นาทีจ้าเดี๋ยวอบเสร็จแล้วเรามาเบิ่งกันจ้า จ้าทุกคนหน้าตาขนมที่ก้อยอบครบเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอามาม้วนกันจ้า กระดาษไขอีกแผ่นหนึ่งมารองตะแกรงนะจ้า ขนมของเรา จะกลับด้านแล้วจ้ะ โอ้ จ้า ด้านขนมของเรา จ้ะ เราก็จะม้วนนะจ้ะม้วนพักไว้เนาะม้วนในขนาดแป้งไอ้ยังเงิน ร้อนๆเนาะจ้ะเพราะว่าขนมเราจั่งสิบ่แตกเนาะ ม้วนทั้งสองด้านนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยแป้งจะแตกเนาะ เห็นบ่ ด้านนี้เราจะเอาเป็นด้านในนะจ๊ะ ลอกแหน่บ่เป็นหยัง จ้ะ พับแล้วก็ยืดเขาออกจักหน่อย
Jakob, hvad laver du?
พับเขายืดเขาออกเนาะจ้ะเพราะว่า เดี๋ยวแป้งแตกเนาะเห็นบ่นี่เป็นรอยแตกแล้ว
Nej, der er nede i en lydbog, som man kan købe. Så det skal vi have med.
จ้ะเราก็จะพักแป้งไว้แบบนี้เนาะ
Det har du set.
เดี๋ยวเราก็จะมาเห็นในส่วนของวิปปิ้งครีมกันนะจ๊ะ จ้ะแบบนี้ จ้ะในส่วนของอันครีมเนาะก็มีอันวิปปิ้งครีมจ้ะวิปปิ้งครีม จะมาตีวิปปิ้งครีมกันเนาะ ก็จะใส่สารแทนความหวานนิดนึงให้มันออกรสหวานนิดนึงนะจ๊ะ
Har du spist det der? Der. Det der.
จ้ะเราก็ตีมาครีมของเราก็ได้ที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ในตัวของไอ้เค้กกันจ้า จ้า ในตัวเค้กของเราเนาะ จ้าทุกคน มันแตก นิดนึงไม่เป็นไรจ้ะเราก็จะเอาไอ้ตัวครีมของเราใส่ลงไปเลยนะจ้า ทาให้ทั่วๆเลย เราก็จะมาพันกันเดี๋ยวเสร็จไอ้ตัวเค้กนี่ออกเนาะ ก็ม้วนขึ้นมาเลยจ้ะทุกคน มันแตก เป็นอย่างเดียวเราก็ม้วนพับเนาะจ้ะ
Nej, og jeg vidste godt, det var det, jeg sagde. Nej, ikke
จ้ะ
hernede.
ม้วนแบบนี้เลยเดี๋ยวเราเช็ดตัวที่มัน เศษขนมออกนะจ้ะ
Du pegede helt udenfor. Nej, så pegede du Nej, den dog.
จ้ะเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดออกกันจ้ะ ออก
Hvor mange skal spise mit ansigt? Har ikke slik.
ม้วนแล้วก็ดึงนะจ้ะดึง
Jeg er nødt til at lave en firkant også.
กำให้มันเข้าแน่นๆเนาะ
Firkant. En firkant.
จ้ะ เป็นแบบ นี้
I skal ikke sidde langt med en Jakob. Du tager lige tre teskefulde af det der.
ตรงไอ้
Okay.
ปลายมันบ่เต็มนะจ้ะเห็นบ่
Jeg
บ่เต็มเราก็เอาอัน
Du tager
นี่ แปะ
det hele.
ครีม
Du er ude af mit billede lige nu. Og du tager det nu.
ใส่จ้ะปาดให้มันเต็มเนาะ เปื้อนก็บ่เป็นหยังจ้าเดี๋ยวเวลาเราเอามาตัดเป็นชิ้นเดี๋ยว เราก็แต่งเอา
Ikke noget på, at vi sluder lige nu. Nu spiser du.
นี่จ้ะทางนี้ก็บ่เต็ม
Sagde jeg, inden jeg hopper ned i seng.
จ้ะข้างนี้ก็เราก็เฮ็ดคือกันนะ ปาดมันเต็มๆอัดเข้าไปมันแน่นๆจ้ะ นี่ ก็เสร็จแล้วเนาะแต่เราก็จะ พันมันไว้จ้ะแล้วเราก็จะเอาเข้าตู้เย็นไว้ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงนะจ๊ะหรือว่าเผื่อจะเอาไว้โดนก็นี่ก็ได้ เพื่อให้ตัวครีมของเรามันเซ็ตตัวเนาะ
Jeg
ม้วนก็เอานี่ปิด หัวปิดท้ายมันไว้นะจ๊ะ จะได้เป็นแบบนี้เอาเข้าตู้เย็นเลย จ้าขนมที่เฮา แช่ตู้เย็นไว้ก็ครบเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันจ้า
Mor, har du fået noget fint?
โอ้
Før.
นี่จ้ะ ชึบชึบ เดี๋ยวเราจะมาตัดเบิ่งกัน จ้า
Hvad er det der? Den der.
จ้าเรา ก็
Hvad er det for en kage?
ปาดเนาะ
Den har jeg fået før.
ปาด
Ved du aldrig, hvad det er?
ตรงหัวมันออกก่อนจ้ะ
Nej. Du skal bruge broen inde i det chokolade. Ej, du skal ikke.
เหลือไหม
Du skal bare ikke gå hen til ham. Men jeg vil ikke se det. Men hvorfor skal jeg så gå hen til ham? Det lugter af lort. Må jeg komme over til dig?
จะเริ่มปาดจากทางนี้ไปนะจ๊ะ
Prøv at se mig.
จ้ะทุกคนสวยเดี๋ยวก็ ปาดไปให้หมดเนาะ
ปาดแล้วเดี๋ยวจะมาจัดใส่จานกันจ้า
จ้ะทุกคน ใส่ข้างในเขานะ เล่นแบบนี้
จ้าทุกคนในเค้กโรลของก้อยก็เสร็จแล้วนะจ้าน่ากินบ่จ้า เสร็จเรียบร้อย ตัดเป็นชิ้น พร้อมเสิร์ฟ จ้าทุกคนในเค้กโรลของก้อยก็เสร็จแล้วเนาะก้อยก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้าฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะแม่จ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย